สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราจะมาอัปเดตกิ่ง กุหลาบนะคะ ที่เราตอนไว้ว่ามันออกรากหรือยังนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นกิ่งที่ของ กุหลาบพันธุ์มอญสุโขทัยนะคะ ที่เราซื้อมาเราก็จะขยายพันธุ์ ตอนนี้นะคะก็ออกรากแล้วนะทุกคน ออกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ตอนได้ประมาณเดือนหนึ่งจะเข้าเดือนที่2แล้วนะคะ ออกเยอะขนาดนี้อีกสักพักหนึ่งเราก็สามารถที่จะ ตัด ไปปลูกได้นะคะ เราไปอัปเดตดูตัวนู้นอีกทีหนึ่งเนาะ เราทำไว้หลายอันนะทุกคน แต่2อันนี้ก็ยังไม่ออกนะ เดี๋ยวเราไปดูพันธุ์ Cherry of Charlotte กันนะคะ ไม่ใช่เชอรี่สิพูดผิด Lady of Charlotte นะคะ ตรงนู้นว่าออกรากกันหรือยังนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Lady of Charlotte นะคะ นี่นะคะเริ่มออกรากแล้ว ตอนพร้อมกันกับตัวมอนสุโขทัยนะทุกคน แต่ว่า ออกช้ากว่า จะออกเห็นแค่รากเดียวเอง เห็นไหมคะ ต้องใช้เวลาเนาะ นี่นะคะ ส้มๆนะคะทุกคน นี่เนาะตอนนี้ร่วงหมดแล้ว เริ่มแตกยอด นี่เนาะ อันนี้เราก็ลงไป อันนี้ยังไม่ออกเลยนะ นี่นะคะ นี่เนาะ ประมาณนี้นะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมตัวนี้ก็ออกแล้วนะทุกคน อันนี้ก็ออกเยอะแล้วเหมือนกัน ส่วนด้านล่างนี้นะคะ ด้านล่างนี้ก็เริ่มงอกแล้วเหมือนกันนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ออกเยอะนะ ส่วนตัวนั้น ส่วนตัวนี้ยัง ไม่เห็นรากโผล่เลย นี่นะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ดอกก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่นะ นี่นะคะ ดูตรงนี้หน่อย อันนี้กุหลาบมอนสุโขทัยนะคะ สีก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ออกดอกเยอะมากนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ